โว้วคุณนกเก็บกิ่งไม้มาเพียบเลย ใช่แล้วดีโบเขาเอาไปที่รังนั่นเอง ฉันสงสัยว่านกสร้างรังได้ยังไง เป็นความคิดที่ดีตามเขาไปเพื่อขอให้เขาแสดงให้พวกเราดูดีกว่าฉันต้องมีปีกแล้วก็แขนจับ ยืนยันปีกแขนจับ เปิด Blippi Station ย่อส่วนแล้วนะ Blippi Mobile พร้อมออกผจญภัยแล้ว สวัสดีผมชื่อบลิปปี้ครับและนี่คือดีโบ แย่แล้วเกิดอะไรขึ้นกับรังของคุณครับ
ดีจ้าบลิปปี้และดีโบ ฉันชื่อจอดี้รังของฉันเสียหายเนื่องจากพายุเมื่อคืนนี้ โอ้ไม่ต้องกลัวนะลูกๆแม่กำลังสร้างรังของเราขึ้นมาใหม่นะจ๊ะ
พวกเราสงสัยว่าคุณสร้างรังได้ยังไงนะครับ
งั้นคงต้องมีคนช่วยดูแลไข่ให้ฉันหน่อย
ดีโบยินดีช่วยกกไข่ของคุณให้ครับ <laughs>
โอ้ขอบใจจ้ะดีโบ เอาละจ้าบลิปปี้เธอช่วยฉันเก็บวัสดุได้ไหมหญ้าโคลนและกิ่งไม้หาได้จากถิ่นของเจ๊กเราต้องหลอกล่อให้เขาเผลอเพราะเขาไม่ค่อยเป็นมิตรน่ะ
ไปกันเลย หวัดดีครับคุณนก <laughs> โจดี้ได้หญ้าหรือยังครับ
หญ้ามาแล้วจ้ะ ได้เวลาไปเก็บโคลนกัน เอาโคลนมาใส่ในรัง ตอนนี้ยังเหลือแค่กิ่งไม้เล็กๆที่อยู่ตรงนั้น
นี่เขาอีกแล้วเหรอ
อ๋อขอบใจจะดีโบ <laughs> ได้เวลาสร้าง ก่อนอื่นวางกิ่งไม้และหญ้าเป็นวงกลม จากนั้นวางกิ่งไม้และหญ้าซ้อนลงไปให้สูงขึ้นเรื่อยๆ
ว้าวคุณสร้างรังด้วยจะงอยปาก
ส่วนโคลนก็ทำหน้าที่เหมือนกาว คอยยึดรังเอาไว้
รังของคุณน่าทึ่งมากครับโจดี้และผมได้คำตอบสำหรับคำถามของผมแล้วนกสร้างรังได้ยังไงนกอย่างคุณโจดี้หาวัสดุจากธรรมชาติเช่นหญ้าและกิ่งไม้แล้วใช้โคลนเพื่อยึดเอาไว้ด้วยกันอัปโหลดคำตอบเลยดีโบ
บายจ้าบลิปปี้และดีโบ ขอบใจที่ช่วยนะจ๊ะ
บายครับคุณโจดี้บายบายไข่ด้วย